สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ฝีมือเก่งกาจแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมโง่ๆ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ใน Free Fire นะครับผมวันนี้พี่จะเอา ปืน ลูกซองไปฆ่าคนนั่นเองนะครับผมทุกคน เรามารอดูกันนะครับว่าพี่จะฆ่าคนได้สักกี่ตัวนะครับผมนะ ไปเริ่มมาเลยดีกว่าแต่พี่ไม่โดดร่มนะครับผมว่าจับคู่นานมากขอโดด สี่ วี สี่ เลยละกันโอเคนะครับพี่ก็มาแล้วนะครับผมนะก็ มาเริ่มเกมเลยดีกว่าแล้วเรามาดูกันนะครับผมวันนี้ไม่มีปืนซองนะนี่คือตาแรกนะครับผมทุกคน อะไรไม่ให้มันทำเสียเวลานานจะตัดจะตาย
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
แตกหนึ่งครับ
คิวคูลดาวน์อยู่
แตกสอง เยโดโคตรตึงโคตรอันตราย นะครับผมเราก็เอาปืนลูกซองมาแล้วนะครับ เป็นปืนลูกซองอัปเกรดนะครับผมนะลูกซองของ เอ่อ M M หนึ่งศูนย์สิบสี่นะครับผมเออ แล้วเรามาดูกันนะครับผมว่าไม่อัปเกรดแล้วมันจะยิงแรงไหมต่างกันตรงไหนนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ไม่อัปเกรดอ่ะพี่ว่านะไม่อัปเกรดให้ถึงขั้นที่สามอ่ะพี่ว่าแม่งไม่แรงเลยนะเว้ย ธรรมดาเลย จะใส่ล็อกเที่ยวก็ สวยจัดรอดได้ไงอย่างงงก็เออ
ขอบคุณนะ
ขออัพมาขั้นหนึ่งนะครับผมแล้วเรามาดูกันนะว่าขั้นที่หนึ่งเนี่ย มันจะ จะแรงขนาดไหนนะครับผมนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับผมเราอัพไปทีละขั้นกันเนาะ นะครับผมนะ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งพี่ว่ามันก็แรงขึ้นนะมันก็รัวขึ้นนะครับผมรัวจากเดิมอ่ะจากยิงปังๆช้าๆอันนี้มันก็รัวขึ้นทุกคนดูดิ มันยิงเร็วขึ้นอ่ะเออ มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะมาดูกันนะครับผมว่า จะตึงขนาดไหนนะครับผมจะรู้ขนาดไหนนะ อะไรอะไรละ เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เจอเจอเจอ เจอ เจอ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  สวยเพื่อนสวย โคตรตึงอ่ะทีมผมไม่โคตรตึงอ่ะทุกคน ขั้นที่สองแล้วนะครับผมทุกคนขั้นที่สองแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันจะรัวขนาดไหนนะครับ รัวมาก แล้วไม่อยากยิงเลยที่ไม่ แต่มันรัว แต่มันรัว รัวกว่าเดิมอ่ะต่างกว่าเดิมนิดนึงอ่ะไม่รู้อ่ะทุกคนจะ ได้ฟีลกันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะอันนี้คือแบบที่มาบอกเฉยๆนะ มันรัวมันรัวเออมันรัวจริงอ่ะ มันรัวจริงๆนะทุกคน รัวปังปังปังเลย แล้วมันยิงกูได้ไงวะไอ้เหี้ย เวอร์ว่ะ เวอร์ว่ะ อ่าโอเคสามศพตัว เชื่อสามศพตัวเขาตึง เย้ยเขาต้องสามศพว่ะ มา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  ใหม่นะครับเมื่อกี้อยู่ขั้นขั้นที่สองใช่ไหม อ่าอยู่ขั้นที่สอง สามแม็กเลย นะครับขั้นขั้นที่สามนะ ถามว่ามันต่างกับขั้นที่หนึ่งไหมขั้นที่ศูนย์อ่ะอ่ะมันมันเหมือนเลยนะเว้ย เขาไม่ไม่รู้ว่าทุกคนลองเดี๋ยวพี่จะขึ้นย้อนเอ่อย้อนคลิปให้ดูนะครับผม แต่อันนี้มันเร็วกว่าขั้นที่ศูนย์อ่ะขั้นศูนย์ขั้นแรกเลยอ่ะ มันเร็วกว่ามันเยอะ เลยรัวๆเลยเนี่ย เชี่ยคน แรกว่ะ เออเล่นไม่ได้เลยแหละแล้วมันจะ โอ้ฟัก เชี่ยแหลกว่ะไอ้สัส หายใจเข้าหายใจออกพุทโธพองหนอ <laughs> เชี่ย
ขอของหน่อย
นะครับ โอ้ชิกูตายอีกแล้วโดนอะไรวะ โอ้คนดูด่ากูแน่เลยเอ้ยชุบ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  เอาไว้ ไปแล้วไปแล้วไปไหน เออแหลกอ่ะ เอาเองเอาเองเอาเอง อะไรวะนั่นน่ะ ขออภัยนะครับที่ผมไม่ตึงให้นะเพราะว่ามันแหลกนิดนึงนะผมสัญญาณไม่ค่อยดีฝนจะตกนะ แม่ง อะไรเป็นใจจัดจัดอะ มึงชนะไปเลยไปกูยอมแล้วไอ้เหี้ยกูสู้ไม่ได้ว่ะ งอมว่ะผมงอมผมงอม โทรศัพท์กูก็แพงแต่แหลกได้ไงอันนี้งง
ขอของหน่อย
มันไม่ได้แหลกเพราะเพราะเอ่อเพราะเครื่องนะครับมันแหลกเพราะเน็ต ไอ้เหี้ย ไม่กล้าเล่นเลยทีนี้ โอ้ชิตไม่หนามา
ขอของหน่อย
โอ้ไปดิ เอาเดี๋ยวเอาไนท์ไปดิสัตว์ เข้าเลยเข้าเลยชาร์จเอง ออเดออไหน เออ กูมึง เจออเดออไนกู Run. ไหน
นะ
ตกใจหมด ใช่มาชุบเพื่อนอยู่มาชุบเพื่อนอยู่เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยฮัลโหล โอ้เฮล พี่ พี่ เพื่อนพี่สวย เฮีย โอเคนะครับเราก็รู้ไปแล้วนะครับผมว่า ลูกซองเอ่อลูกซอง M M M หนึ่งศูนย์ มันแรงขนาดไหนนะครับผมขั้นแรก ขั้นที่เรายังไม่ได้อัพมันเลยเราได้ปืนมาเลยนะแม่ใช่ไหมครับทุกคน เอ่อถามว่ามันรัวไหมมันมันก็เล่นได้มันมันก็พอเล่นได้อยู่นะครับผมแต่ ถ้าทุกคนเอาไปอัพขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองหรือขั้นแม็กเลยนะครับผม ขั้นที่หนึ่งเนี่ยผมได้เล่นแล้วมันต่างกันมากเลยนะครับผมขั้นที่หนึ่งมันก็รัวอยู่นะครับผม รัวขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วขั้นที่สองนะครับผมมันก็รัวต่างกันมาขั้นที่หนึ่งมา มากเลยนะครับผมนะเออมันรัวตึ้งตึ้งตึ้งเลย แล้วขั้นแม็กนะครับผมขั้นแม็กที่พี่เล่นนะครับผมนะ พี่รู้สึกว่าอืม มันก็ ถามว่ามันรัวตึ้งตึ้งตึ้งไหมมันก็รัวตึ้งตึ้งจริงๆนะครับผมมันรัวไปดูได้เลยไปดูคลิปย้อนดูได้เลยนะครับผมนะว่ามันรัวขนาดไหนนะครับผมนะ เออแบบปัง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 เลยแต่ถ้าพี่เน็ตดีกว่านี้นิดนิดนึงนะฮะแต่ถ้าฝนมันไม่ตกแล้วฟ้ามันเป็นใจให้พี่นะครับผมนะพี่เล่นตึงมากเลยนะครับผมนะเออผลงานก็มีให้เห็นดูมีอะไรหมดเยอะแยะไปดูในช่องได้นะครับผมนะเออ ก็โอเคนะครับจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับผมนะเออมาแป๊บเดียวนะผมไม่ได้มาอะไรมากมายเรามาเน้นชิลนะครับผมนะแล้วก็ผมจะบอกนะให้ฟังนะครับผมนะ เดี๋ยวเอ่อวันสองวันนี้มีเพลงใหม่สองเพลงนะผมว่าพี่แต่งเองร้องเองนะผมเหมือนเดิมนะผมนะรอติดตามดูได้ครับผมว่ามันจะเพลว่ามันจะเฟี้ยวมันจะมันว่ามันจะอะไรขนาดไหนนะครับผมนะมาติดตามดูได้นะครับผมนะแล้วไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้ก็ไปก่อนละจ้า ลาสุดเดโร <laughs> พูดเชียอะไรวะ ลาสุดเดย์ ตุ้ยจะของพระเอกมาทำไมล่ะ เออ อย่าลืมหายใจด้วยนะครับทุกคนไม่หายใจพรุ่งนี้ก็ตายอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs>